สถุลRshop ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits คิงพีชและโลกูน โดยมี rate ราคาตามนี้ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ผมอีกแล้วนะ AutoXD นะครับผมวันนี้เนี่ย ผมจะมาอาบอกสูตรการฟาร์มเงิน solaris ในแบบของผมนะฮะเงินฟาร์ม solaris ของผมจริงๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยปกติถ้าใครที่แบบดู stream ผมหรือว่าดูอ่าคลิปที่แบบผมมาใช้พล็อตหนึ่งของผมนะฮะสังเกตได้ว่าปกติตรงนี้มันจะมีไฟฟ้าไหมแล้วมันหายไปไหนนะคำตอบคือผมขายทิ้งแม่งไปหมดแล้วฮะ เพราะอะไรเพราะหนึ่งคือผมเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนนะฮะก็เลยขายทิ้งไปนะนี่คือวิธีแรกก็คือ ถ้าเรามีของใหม่แล้วให้ขายของเก่าทิ้งนะฮะเออง่ายดีเนาะ <laughs> แล้วพยายามเก็บไฟฟ้าให้เยอะๆนะแล้วก็มาอ่า overclock นะอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่แบบ ใช้ได้นะที่แบบมันจะทำให้เราขุดได้ไวขึ้นนะฮะ มันไม่ได้ขุดได้ไวขึ้นหรอกแต่มันจะขุดได้เยอะขึ้นนะฮะโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขุดได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปด เอ็ม นะฮะหรือ เจ็ดจุดแปด ล้านนั่นเองนะฮะ เจ็ดล้านแปดแสนนั่นแหละเอาง่ายนะฮะ โอเคโอเคแล้วผมจะทำยังไงต่อเหรอตอนนี้คือไฟฟ้าผมเนี่ยเหลืออยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า อี ดับเบิลยู นะฮะตอนนี้ผม overclock ไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรวมกันอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคก็ตามนั้นนะใครที่ไม่เข้าใจเนี่ย ก็ไปดูคลิปสอน overclock ของผมได้อ่ะเดี๋ยวขึ้นตัว i ให้นะฮะโอเคโอเคเดี๋ยว ผมจะใช้วิธีการรัดเงินแบบนี้แหละฮะโอเคเดี๋ยวขายก่อนนะฮะ รัดเงินเพื่อที่ผมจะไปซื้ออ่าเงินตัวใหม่เลยนะไปซื้อ อ่าการ์ดการ์ดขุดตัวใหม่เลยโอเคเดี๋ยวไปพอดสองนะครับคือผมจะขาย การ์ดขายเครื่องปั่นไฟทิ้งแม่งให้หมดเลยฮะคือผมมีเยอะมากไงเครื่องปั่นไฟประเภทเนี้ย มันก็ไม่เชิงว่าเยอะหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาแบบท้ายที่ดีเนี่ยไหนๆก็ขายละเอาของดีไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขายหมดก่อนนะฮะ โอเคขายหมดขายหมดขายหมด นี่คือเป็นอ่าเทคนิค ส่วนตัวผมเนี่ยผมทำแบบนี้นะโอเค ถ้าทางที่ดีเนี่ยขายแล้วก็ต้องมาคอยเช็ค energy นะว่ามันยัง overclock ได้อยู่ไหมของผมเนี่ยยัง overclock ได้อยู่นะซึ่งเหลืออีกเจ็ดร้อยยี่สิบแปด พี ดับเบิลยู นะฮะ โอเคโอเคแล้วสิ่งที่เราจะทำยังไงต่อก็คือขายนะฮะ โอเคได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นนะตอนตอนนี้ผมได้อ่ามีอยู่เก้าร้อยแปดสิบสอง trillion นะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปซื้อการ์ดจอนะฮะเดี๋ยวเราจะไปซื้อขุดกันนะฮะโอเคไป โอเคตอนนี้ถึงเมืองสองละนะฮะ โอเคซึ่งผมก็จะมาขอเช็คราคาร้านซีโน่ก่อนว่าผมซื้อตัวไหนได้มั่งนะฮะ ถ้าผมทำไมผมถึงยังไม่ไปซื้อร้านใหม่ด้วยสาเหตุเดียวคือตังค์ไม่พอนะโอเค เดี๋ยวผมจะซื้อตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งคุณให้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน นะเยอะมากนะฮะโอเคซื้อเลย อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะได้ขุดให้เราได้ไวขึ้นมากนะฮะโอเคโอเคเดี๋ยวเอากลับกลับไปใส่ก่อนนะฮะกลับไปยัดก่อน ซึ่งผมจะบอกก่อนว่าผมจะยัดใส่พล็อตสามนะฮะโอเคเดี๋ยวสลับพล็อตก่อนนะฮะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมเอาไฟฟ้าแบบอย่างอื่นมาติดแทนนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอมีไฟฟ้าที่แบบนำมาแทนที่ได้ก่อนนะซื้อแบบตัวไฟฟ้าแทนที่ได้ก่อนเดี๋ยวจะมาใส่นะฮะโอเคเดี๋ยวผมมาใส่ตรงนี้ นะครับผม โอเค ตรงนี้ แล้วเรามาดูกันว่าตอนนี้เงินขุดที่ผมได้ มันเยอะขึ้นไหมมันไม่ได้เยอะขึ้นเลย เพราะว่าภาพเพราะมันยังไม่โหลดนะ โอเค ตอนนี้จะเป็น แปดจุดสี่ M นะ ก็คือแปดล้านสี่แสน million แปดล้านนั่นแหละ เออแปดล้านสี่แสนเฉยๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมกับเทคนิคการฟาร์มในแบบของผมนะ ซึ่งผมเชื่อว่าเออมันก็ต้องมีงงๆกันมั่งแหละแบบอะไรของมึงวะ ผมเชื่อว่ามันอาจจะมีอย่างนี้มั่งนะ แต่ก็เอาเป็นว่า พยายามเข้าใจกันแล้วกันนะ โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะฮะ ลืมพูดไปอย่างหนึ่งก็คือ ใครที่แบบได้การ์ดจอมาแบบของใหม่นะฮะ แล้วแบบไอ้พวกนี้จะเก็บไว้ทำอะไรดี เอาไปขายทีมกันนะฮะ ก็นะฮะลืมพูดไปนะฮะตะกี้นี้ก็โอเคเอาเป็นว่าคราวนี้ไปของจริงละ bye bye ครับผม bye ของจริงแล้วนะ โอเค
ダメだね。